ก็กราบสวัสดีคุณท่านด้วยครับผม อยู่กับผม Zero Zone Ranger วันนี้เราไม่มา วี พี แค่ผม จะทำ part ให้คนดูดูไหมครับผม เจอทีมอะไรไม่รู้ใน วี พี ตอนหลังไม่ เจอตัวตึงๆล้วนๆแห่ไม่ให้ผมผ่านไปเลย โอเค part แรกคือ stage หลักนะครับผม ก็ไปด่านบอลเลยดีกว่าผม ใช้พีพีร้อยที่ยังไม่สมบูรณ์นะผม มีแต่มูมีแต่มูลอาหารลบมาที่พีร้อย พอเป็นตัวแรกอะที่หางานใน stage หลักแล้วอะ ที่เหลือคือเอาพีที่เยอะที่สุดมาใส่ <laughs> ยังสตันอยู่ สตันอยู่ ปิ้ว เออ เนี่ยบอสกลายเป็นบอส บอสกลายเป็นคัพเค้กแล้ว เซลลี่ เอ็กซ์ ใกล้จะไปถึงฐานครับผม แล้วก็กระทืบ แบนก็ได้ถอยหลัง โอเคได้เออเซรีน่ามันเป็นของแถม แปด แปดตัว ก็บินไปแล้วครับผม อันต่อไปก็คือ กระโหลกหินอมตะ ผมใช้ทีมห้าเพื่อจะลุยด่านเนี้ยครับผม เพราะว่าทีมพีว่าผมไม่น่าไหว แต่ว่าเกาะโคโลโวคงจะไหวอยู่ครับผม แต่ว่ามันมีป้อมไง มันก็เลยมีปัญหาน่ะ โอ้พังเอ้ย พัง มือถือก็หลุด ปรับ ปรับ โอเค ต่อไป วี พี ครับผม แม่คิดถึงจริงๆ แพ้ยับด้วย <laughs> ดูดิ แพ้ยับเลย มีชนะอยู่บ้างครับผม โอ้โห นัตสึกับเซสึนะแม็ก ลองดูวะ แต่ว่าไม่มีตัวการบินก็ ผมว่าอย่าคิดเลยดีกว่า อาสึติดอยู่อันดับที่ห้าในที่ผมไม่ชอบ ก็เป็นสีเกียรกว่า ส่วน ส่วนเอลซ่าเอาไประดับหนึ่งไปเลย เพราะว่าคือที่ผมเกลียดมากคือเป็นนัตสึติดอยู่อันดับห้าเพราะว่ามันสกิลกระเด็นนะผม ส่วนเอลซ่าก็ปรับหน้ารังคาญ ดูงี้จะเอาดับเบิลชี่มาด้วยเนี่ย แต่ผมเอามุงยางมาไง นี่สตาร์ทไปก่อน อุ๊ย ไม่ได้แอมหรอก โอ้โห วืดอีก แอคชั่นปีสสวย สวยก็ล่วง very good อืม ตอนแรก ตอนแรกก็ใช้แข็งอยู่บ้างนะ ตอนนี้ก็เข้าทางนี่ครับ พัดไปพับกลับพับไม่กลับไม่โกง แถมจรวดด้วยของแถม อ่า ตอนนี้รู้สึกว่าชินจังผมก็ล่วงกว่าปกติเนี่ย ก็ ก็ ก็เป็นสายธาตุน้ำผมมันแพ้ธาตุเอลซ่า แต่ว่ามีผมมีตัว damage สายธาตุไฟเลยอะ ก็มีน้อย ปั๊บ เอ้ย พอไหวหรือเปล่า เออ สวยว่าซีโอ ก็คือสาเหตุที่ผมไม่เอาเจมืดกับบอสซีโอติดอันดับเพราะว่าคือการมาของเซลิงนาฬิกาผม ชนะโอ้ นัตสึทีเดียวโอ้โห จากตัวเยอะกลายเป็นตัวโคตรน้อยเลย ชินจังผมก็ล่วงไปบางครั้งด้วย บางตัวดิ ส่วนใหญ่ก็เอาของจากบอสจระเข้ จะไหวไหมเนี่ย ไม่น่าไหวมั้ง แต่ว่าเชื่อมั่นตัวตัวเองครับผม จะต้องแหกตำราให้ได้ครับผม เขาเอ้ผมเอาตัวการบินมาทำไมวะ อ่าเข้าสู่บอสจะอัพไปแล้วครับผม นี่เซรีเอ็กไป โอ้ล่วง เฮ้ย มันหกขึ้นคูณสองไปเนี่ย ยกป้อมไม่ได้ซะด้วย ชนะไหมเนี่ย ชนะก็เป็นทางหมองแล้วกันนะผม เพราะเป็นตัวธาตุไม้เหมือนกัน พีตูก็ด้วยใช้แทนจิสกาโคแมนเซอร์เลยครับผม แต่ว่าชินจังผมก็ตายบ่อยเหมือนกันนะเนี่ย สวยกลายเป็นเอกสารไปก่อน บอสเตโอว่ากลายเป็นเอกสารไปก่อน ช่วยเพื่อนได้เยอะเลย แต่ว่าช่วยเพื่อนตรงไหนวะ โอ้ ค้างเลย ชินจังผมก็ล่วง แพ้ท่าใช่ไหมครับผม ชนะเลยแพ้น่ะ อันดับแรก แหลกจะไม่ไหวอ่ะ โทรศัพท์ผมเริ่มไม่ไหวอ่ะ เอาเซสนะล่วง แพ้แพ้หรือเปล่า ใช่ตามคาดแพ้ โอ้โหนัดเดียว โอ้โห นี่ผมกำลังติดแงกอยู่ในโกสองครับนี่ เจอแต่อดัมครับผม ไม่เป็นไรผมก็ทำเลยดีครับผม อันต่อไป งั้นตัดไปเลยดีกว่างั้นเดี๋ยวคลิปหลุด อันต่อไปสเตตตุติ อ่า เดี๋ยวเช็คซิลว่าเออ ซันนี่กระต่าย ขาดอะไรบ้าง เอ้ยขาดตัวมาหรือเปล่าไหนไหน ขาดอยู่อีกแค่สี่ตัว หวานแหววดีครับ ไม่หมดมากง่ายผมเพราะว่าเหลือไว้คุณลูกบ้าง โอเคงั้นตัดตอนนี้ผม ทำเสร็จเลยดีกว่าป้าย ยาวมากเลย โอเคเสร็จสักที ได้ตัวอะไรบ้างเปล่า เล่นไปสิบสามรอบไม่ได้สักตัว โอ้ เล่นไปสิบสามสี่รอบไม่ได้สักตัว โอ้โห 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 ตีไว้ไม่อะไรงี้ เยอะมากเลย บ้าเลยอะ โอเคงั้นเอาของเล็กๆที่ที่ที่หาได้ จอย หาใหม่ได้ง่ายๆ โอเคได้ทำเสร็จแล้วปรับ ปรับ ปรับของจากกิจกรรม ปรับ แล้วก็ปรับได้กดล็อก สองรอบอืม อ่า วันต่อไปก็ได้นะครับผม อันนี้หนึ่งร้อยขนนกผมว่าใช้ค่าได้อยู่นะ ถ้าที่จิต สร้างเสร็จสิขนนกที่เราจะเก็บติไปได้นะ ก็ได้ตัวจะแจมพี่เออเดนเจอร์เออสนีนาฬิกาก็กากันนะ มา ข้อที่สามปั๊บ โป๊ะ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  อ่าตัวที่ต้องการคือมีมาสามสี่ตัวครับผมไอ้สองสามตัว ใช่หรือเปล่า อ่าแค่สองตัว ตรงนี้ก็ครบแล้วครับผม ปั๊บ พี หก อ่าต่อไปแซนเดอร์ บอสปั๊บ โอเค ก็ขอจบคลิปนี้ไปเลยดีกว่า ก็เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้บางว่าคงจะไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับผม เป็นการหัวเสียบ้างครับผมงั้นก็ช่วยกันกดไลค์ให้ผมนะครับผม ตอนนี้เนี่ยช่องรองหรือว่าช่องที่ลงแต่เกม Ranger เนี่ย หางกระมังแตกลายหลังที่รอบนี้ รอบซับก็ไม่ขึ้นวิวก็ ชมวิว โอเค อ๋อเดี๋ยว ปิดโอ้ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย มือดันปิดรถปิดใหม่โอ้